ไอ้เลวี่า้านะครับเล่มโอนพาดสี่หกหกนะครับแข้งซ้ายขวาสวยนะครับขบูเดิม ทังสองทีแยกปกตินะครับถังพักน้ําอยู่ครบ